การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งมีอาชีพมีงานทำและมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัยพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบพระราชทานแก่คณะองคมนตรี โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ตั้งอยู่ที่บ้านวังน้ำขาวหมู่ที่สามตำบลหม้อบ่อตองใต้อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครขับเคลื่อนการศึกษาโดยนายอภิรักษ์แสงลีผู้อำนวยการโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์และนายอัศนีอ้มพรหมรองผู้อำนวยการเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสามมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ท่านจำนวนนักเรียน สามร้อยหกสิบสอง คนโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกันโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกชั้นเรียนได้จัดทำประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียนและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่นหน้าเสาธงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งแปดมาตรการโดยบูรณาการในกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับโรงเรียนเครือข่ายชุมชนและหน่วยงานต่างๆจัดกิจกรรมเชิงสร้างสอนรับเพื่อป้องกันยาเสพติดได้แก่โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมการเดินรณรงค์ในวันสำคัญโครงการส่งเสริมศักยภาพด้านดนตรีกีฬาศิลปะและทักษะอาชีพค่ายภาวะผู้นำการอบรมนักเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมมีความพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีสองมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ได้จัดทำข้อมูลเป็นรายบุคคล โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการเยี่ยมบ้านมีการคัดกรองนักเรียนทุกคนในทุกภาคเรียนวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคลมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ผลการดำเนินงานดังกล่าวพบว่านักเรียนโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม มาตรการด้านการรักษาโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้คำปรึกษาและคำแนะกับนักเรียนที่เสี่ยงหรือมีปัญหามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกสังฆาโรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตและสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านม่วง สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวังโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์มีการจัดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์เพื่อรับเรื่องออกปัญหายาเสพติดและอบายมุขมีชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดเพื่อให้ความรู้ข้อมูลข่าวสารเรื่องภัยของยาเสพติดและจัดกิจกรรมรณรงค์ต่างๆเพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดที่จะเกิดขึ้นในโรงเรียน ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ยามีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวโครงงานห้องเรียนสีขาวชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุขคลินิกเสมารักษ์ตู้แดงเสมารักษ์มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับภาคีเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขกับคณะกรรมสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้นำหน่วยงานชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านโคกสง่าองค์การบริหารส่วนตำบลหม้อทองใต้ โรงพยาบาลพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตและสถานีตำรวจภูธรบ้านม่วงมีการทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสามีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผลจากการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องส่งผลให้โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์มีผลปฏิบัติที่เป็นเลิศคือมุ่งเน้นการสร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกายและจิตใจให้แก่นักเรียนทุกคนภายใต้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยใช้นวัตกรรมชุมชนเข้มแข็งร่วมแรงรวมใจห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขกล่าวคือการเปลี่ยนห้องเรียนเป็นคุ้มบ้านและเปลี่ยนโรงเรียนเป็นชุมชนที่ทุกคนมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดสมาชิกในคุ้มบ้านมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันในรูปแบบโครงงานกิจกรรมป้องกันยาเสพติดในห้องเรียนทั้งระดับคุ้มบ้านหรือห้องเรียนและระดับชุมชนหรือโรงเรียนภายใต้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินกิจกรรมทุกขั้นตอน ได้ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ปรับประยุกต์ขึ้นโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ หรือ Deming Cycle เป็นกิจกรรมพื้นฐานในการพัฒนาประสิทธิภาพและคุณภาพของการดำเนินงานซึ่งประกอบด้วยขั้นตอน สี่ ขั้นตอนคือ P Plan วางแผน D Do ปฏิบัติ C Check ตรวจสอบและ A Action การปรับปรุง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญได้แก่คุณภาพของเครือข่ายและการมีส่วนร่วมโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ได้สร้างและพัฒนาเครือข่ายในสถานศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดังนี้เครือข่ายโรงเรียนบ้านหนองท่มท่านกระท่าระทางโรงเรียนบ้านหนองหลอดและโรงเรียนบ้านซ่อมดุมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูนักเรียนมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมีแหล่งเรียนรู้และกระบวนการดำเนินงานภายในศูนย์การเรียนรู้และมีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานโดยโรงเรียนในเครือข่ายเข้าได้เข้าศึกษาดูงานทั้งสถานที่จริงและผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊ก โรงเรียนจดหมายข่าว ส่งผลให้โรงเรียนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์และยอมรับดังนี้โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรางวัลระดับเงินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลระดับทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งกิจกรรมการแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันจิตรกรรมสื่อผสมมิกมีเดียระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนเครือข่ายสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มุ่งมั่นพัฒนาแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันและส่งเสริมเยาวชนไทยให้เป็นพลเมืองดีมีคุณภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติสืบไป